ช่องละครตวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่วยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งวันที่25กันยายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด4กับ8ฟัน4จอด48 42 43 82 83 86 ชุด3ตัว4,8,2,8,2,3และ2,3,6ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ